วีระคาร์เซอร์วิสครับ Volks Caravelle T ไฟว์ นะครับ อันนี้ยกมาจากพัทยา เรื่องไมล์สามแสนนะครับ อันนี้สติกเกอร์ดับโค้ด <laughs> ดับไฟนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา เช็คโค้ดดูนะครับ มีอะไรบ้าง อาการเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งนะรถไม่วิ่งนะครับ เช็ค health ดูก่อนนะครับ อ่า อี ซี เอ็ม มาแล้ว ต่อไปก็ ที ซี เอ็ม มีอะไรไหม อี ซี เอ็ม ห้าโค้ด อ่ะ ที ซี เอ็ม สองโค้ดนะ ที ซี เอ็ม สองโค้ด เดี๋ยวดูให้หมดเลยนะ มีโค้ดอะไรบ้างนะครับ Volks Caravelle นะครับ T ที ไฟว์ นะครับ ที ห้า นะครับ อ่ะเช็คโค้ดดูก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง รอสักครู่นะ มากันเยอะอยู่นะโค้ดก็เยอะอยู่นะครับ Volks Caravelle T ไฟว์ เกียร์ออโต้นะ อาการเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่งฮะ ไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังนะ พยายามจะวิ่งอยู่ แต่ไม่เยอะแต่วิ่งไม่ไหวนะครับ ไม่มีกำลังนะ เดินหน้าไม่ได้เลยนะ ถอยหลังได้นิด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 ขยับนิดนิดนะ ถอยหลัง เข้าเกียร์ถอยหลังขยับนิดนิดนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส เดี๋ยวรู้ดูให้ครับเป็นยังไง นี่ยกมาจากพัทยานะครับ เอารถสไลด์ไปยกมาจากพัทยานะครับ เดี๋ยวดูมีอะไรบ้างนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ เอาทั้งหมดเลยไหมอ่ะร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์งั้น เดี๋ยวหยุดไว้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว stop หยุดไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคลิปมันจะนานนะครับ ที ซี เอ็ม ห้าโค้ดนะฮะเกียร์โต้เกียร์ออโต้นะ มีโค้ดฮะโค้ดห้าโค้ดนะฮะ ที ซี เอ็ม เครื่องยนต์ก็มีห้าโค้ดนะครับ อ่ะ ครบถ้วน ครบหรือยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครบแล้ว report อ๋ออืม Diagnostic Plan Clear Result Com Compare Result อ่ะ โค้ดที่ได้ อันนี้เครื่องยนต์นะ Read Instrument Intake Air Airflow Turbo Charger Turbo Charger อันนี้เครื่องยนต์นะ Camshaft Position Sensor Signal โอ้โห มาเยอะเลย ยุ่งละ อ่านี่เกียร์ solenoid valve สอง นะครับ ศูนย์ศูนย์สองหกศูนย์ solenoid valve สอง ศูนย์ศูนย์สองหกศูนย์ Speed Signal Light เอ บี เอส โอ้ ทำไมมันเยอะเงี้ย อันนี้เกียร์นะ อันนี้เบรก เอ บี เอส ขวา หลังขวา D ศูนย์ศูนย์สองเจ็ดแปด Wheel Speed Sensor หลังขวา อันนี้อะไร High Pressure Sensor อ่ะ มีแค่นี้ ครับดูเกียร์ เข้าไปดู T ที ซี เอ็ม ห้าโค้ด ครับ solenoid valve สอง Output Speed Sensor คือ speed เนี่ยเนื่องจากว่า เกียร์ไม่หมุนนะนะ เป็นเวลาเกิน ห้า วินะครับ วัดรอบ ความเร็วไม่หมุน เป็นเวลาเกิน ห้า วิก็จะเด้งโค้ดขึ้นมานะครับ Incorrect ratio เนี่ยเกียร์สาม ไม่ถูกต้องเกียร์สามลื่นนะครับ Torque Converter Lock Up Clutch ไม่ทำงานนะครับ หลายอย่างเลยเข้าไปดู วีระคาร์เซอร์วิสครับ Volks Caravelle T ไฟว์ นะนี่ยกมาจากพัทยานะครับเมื่อคืนนี้ Read ดี ที ซี อันนี้โค้ดเกียร์นะครับ อ่ะวีระคาร์เซอร์วิสเดี๋ยวจัดการให้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ Volkswagen Caravelle T five นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ